ตอนเหลือร้อยกว่าคนที่โรงเรียนไม่มี
เมื่อวานที่เห็นเมื่อกี้ที่ที่เห็นคนก็คือคนตอนนี้เห็นไปถ้าอยู่ตรงนี้ ตอนที่เราไม่เห็นก็อยู่เห็น ตอนนี้ของเราเนี่ยคือเต็มแล้ว
ไม่มี
ไม่มีนะ
ก็ไปประชุม ทำในกลุ่มของเขา
อ๋อไม่มีขยายเสียงไม่มีเหมือน พอถึงเวลาละหมาด ละหมาดต้องมี ทหารพม่าสองสองทหารพวกนี้ที่อยู่สองทหารเนี่ยคือข้ามมา ตัวทหารพม่า มาพบปะกันบ้างใช่ไหม ก็ได้เหมือนกันสอง ก็คือข้ามมาบ้าง
ที่ที่ มันก็เหมือนเราคนมายืนอยู่
นะครับ
ได้ครับกล้องนี้ครับ หนึ่งสองสาม
ปกติแล้วเนี่ย ไม่ปกติด้วย ก็ไม่ได้ปกตินะไม่ได้ออกข่าวนะ ครับ ของ ของที่นี่กับ ยะลา อยู่ที่นี่ก็อยู่ยะลาอยู่ที่นี่ก็อยู่ยะลาเป็นไงบ้าง ป่าไม้เดียว ข้างล่างเหรอ
ลงไปเป็นร่องปกติถ้าน้ำแรงก็ท่วมหมด
แถวนี้เหรอ
ทางนี้มันไม่มีที่ราบ
เป็นของ ตลอดเลยใช่ไหมครับว่า ชลบ ที่อสครับ
ครับ ตอนเด็กห้องหนึ่งอะ คือเสนอไปเสนอไปแต่สุดท้ายเอาไปอยู่ที่นี่ กับพี่ผมผมว่าผมลำบากกว่า
ใช่ใช่ในเรื่องราคาในเรื่องสิน แน่ใจเหรอดูแล้วไม่ใช่เหรอครับ โอเคครับ
มือไง
ต้องอยู่นานไหมเนี่ย
ไม่แน่
ต้องอยู่นานไหมเนี่ย
สองสามวันแล้วค่ะ
จนกว่าจะให้ชาวบ้านกลับหมด มีป่วยเจ็บ
มี
คิดว่าแต่ว่าไม่ใช่โควิด
ไม่ใช่ เป็นอาการเจ็บท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อาการ ไปก่อนนะ สองสามวัน
ใช่
แน่ใจเหรอว่าจะกลับ
ต้องกลับแล้วค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยว
วันแรกๆเยอะไหมวันแรกๆประมาณอยู่ตั้งแต่วันแรกเลยไหม
ค่ะสี่ร้อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีประมาณ ร้อยใบนะ หน่วยยังหน่วยตี แสดงว่าผมอยู่ครบเลยผมอยู่ครบนะ
ทั้ง
ผมอยู่มุสลิม
ทางทางชาวมุสลิมมีเยอะไหมครับที่บ้านสามแลบกี่หลัง ตามคลิปที่แชร์มา
รถคันนี้เนี่ยที่ที่ แต้มเลย แต้มเป็นเสาสี่เหลี่ยม สวย ก็
คือตอนแรกวันแรกที่เข้ามาเนี่ยด้วยความเร่งด่วนเราเอาน้ำน้ำขวดมาแจก
เคยใช้ยังเคยใช้กี่ครั้งแล้วเนี่ย
จิตอาสาก็เอาไปใช่ไหมคะ
เคย ถ้าสมมติจะทำน้ำแจกคนในหน่วยครับ
โอเค
ให้ดื่มมันเองครับ
แล้วก็เอา
พยายามเปลี่ยนนี่นั่นนะอย่าง
ขวดไปแจก
เจ็ดตัวกล่องครับ
ที่บอกเปลี่ยน